สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ tuy gamer cas นะครับ ต่อกันที่ part ที่3นะครับ โอ้ นี่ผมเล่นหมดแล้วไง แต่กลับมาแค่ต่อ สีม่วงนี่ไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ part ที่3 3 3ของเต็มไม่ซื้อทั้งนั้น รอให้มันเปิดสิกูผมลองก่อน ไม่อ่านด้วย ผมเล่นจบไปครั้งนึงได้นี่ อีบอมอินฟินิตี้ ไม่มีที่สิ้นสุด ยิงได้เรื่อยๆกระสุนไม่จำกัด พัง ครั้งที่สามไม่ก็มาโหดเลย ไอ้สัส ไม่โดน กลางกระตัว go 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 เล่นใกล้ระยะคูณ6ยิงตัวแม่งเลย ไม่ตาย สัส วันนี้ต้องเจอ sniper ซุ่มซุ่มซุ่มก่อน หายไปกันมาด้วยเมื่อกี้เห็นไม่เดินเข้ามา นั่นไง วะ ไม่หายแล้ว หาอะไรไง ไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน บ่นหาอะไร มาเด้อเฮ้ยหลบได้เหรอ กูจะรออยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยไม่โดน อะไรระเบิดโอ้ยของเต็มอีกแม่งเอ้ย กากวะ ต้อง headshot ซะแล้ว ไม่โดน เอ้ยยิงไม่ออกวะ Headshot เลี่ยง ไม่ให้หัวขาดเลย Headshot เฮ้ย Headshot ตายตายไม่โดน มันจะหยุดทำไมแล้ว ปัง headshot Headshot เลี่ยง go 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 ตามทางนั้น วันนี้ระยะไกล ระยะใกล้ Come on now baby go ลบ ลืมหลบแม่งเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเลือดเยอะเว้ย ไอ้สัส ลงมาทำไมหาไอ้บ้านนาละนนเนาะ มีไหมมีไหม ตายซะเฮ้ยไม่โดน นี่สิไอ้หนู ยิงแม่งเหมือนไส้ โอ้หลบได้แมทริก มันแม่งอยู่ข้างหลังนะ โอ้ยอาชีพแม่งแหลกตลอดเลย อย่าแหลกผมขอร้อง ดับเบิลคิว ไม่เคยปรสิตนอก ไม่โดน เจอ ดับเบิลคิว ไม่โดนอีกตัวนึง เอาไปกินซะ เจ็บตาเจ็บตา ปังอัดเข้า เข้าหัว กากทั้งแก๊ง กระสุนเต็ม ยิงเพื่อรีโหลด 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 แต่ไว้ยิงเพื่อรีโหลดยิงเพื่อรีโหลด ยิงเพื่อรีโหลด ยิงเพื่อรีโหลด เรียบร้อย รีโหลด เก็บกระสุนไปเลย โอ้ชิต ไม่ตายไม่ตาย เอาไปกินเนี่ย ท่านผมมีอะไรมาฝาก สี่ครับ กลางกระหม่อม เดดไลน์ตายแน่นอน วิ่ง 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 เก็บได้ด้วย เก็บตังค์ ตังค์ ดรอปก่อน โอ้ my god เยลโล่ เงินอีกแล้วครับท่าน เฮ้ย มันจะเห็นอะไร อ๋อ นั่นไง ช่างแม่งเถอะ ขี้เกียจเก็บ ลอยตัวลงไปข้างล่าง จบพาร์ท 3 เรียบร้อย สวัสดีครับ ลาก่อนครับ เครื่องแม่งช้า อย่าลืมติดตามชมกันในพาร์ทที่ 4 นะครับ